สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสู้ขู่สู้คนนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะยายหลอน Channel เด้อมื้อนี้ค่ะ
ห่วยยายหลอน Channel อยู่ได้เนี่ย
อ้าว
ห่วยมีช่องเลยตัวเดียวโอ้ยายหลอนเนี่ยดังละแยกวงได้เจ้าเนี่ยเออพี่น้องวันนี้มาอยู่ในไฮอยู่ในหน้านะครับเด้อได้
เอ๊ะ
อู้ได้เล็บมือนางแล้วแม่เนาะ
มื้อนี้สิตำเล็บมือนางเด้อพี่น้องมื้อนี้
อู้เล็บมือนางคือหยัง ตีนไก่นั่นตัว
ห่วยจังว่านี่ที่เอิ้นเล็บมือนางก็คือเล็บมือนาง
ไอ้ดอก เล็บมือนางนะครับเล็บมือนางอ้าวเป็นสร้อยเรียบร้อยแล้ว มามาเสียบๆนำกันเอายายหลอนตำสู้กิน
นี่เครื่องนี่ ให้ยุบผักเทียมกับบักพริกเด้อใส่นี่
โอ้บรรยากาศดีนะเอาใส่เลนบ่
ใส่แล้วตำได้บ่นี่
ตำเลยแม่ตำเลยเฮา เดี๋ยวจัดหมอครับ
มื้อนี้ตำมือนางเด้อพี่น้องมื้อนี้
ตำมือนางตำมือนางหรือตำเล็บมือนาง
ตำเล็บมือนางตำบ่ทันเว้าเว้าบ่ทันจบเนาะตำเล็บมือนางมื้อนี้
อยู่บรรยากาศอยู่เอ่อทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้องอากาศดีดีมื้อนี้คือบ่ครึ้มเออครึ้มๆนั่นแม่เนาะ
ที่คือคือมันจักหน่อยแต่ว่า
ที่ครึ้มๆ
เห็นเขาเขียวๆอยู่กลางท้องนาเย็นๆพี่น้องลมพัดโชยโชยเลย มื้อนี้
เดี๋ยวจัด
สิตำเล็บมือนางมื้อนี้
เข้า
แซ่บๆให้พี่น้องมากินนำกันเด้อพี่น้อง
ใส่ผงชูรสอีกเด้
บ่ใส่ดอกพอแล้ว
เอา
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ที่สิได้แม่
เป็นตาแซ่บขนาดนี้พี่น้อง
เสร็จแล้วเอามาเสียบๆพี่น้อง
โอ้ย
อาจารย์เลย
ถ้ามาพี่น้องกินแซ่บๆนำกัน โอ้ย บอนปูไปใส่น้องบัดนี้เนาะ
เทใส่นี่ไหม นี่ก่อน ลูกอะไรบ่ เออตักก่อน โอ้ย
โอ้ย
คือเนี่ยคือหาดเลย
เด้อ พอเถอะ
เออเออ
นี่
เอาแบบไปเลย ได้แตกสะสะได้บ่เนี่ยเอาตักเอา
ว้ายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลองเสียบมันอยู่พี่เด้ เผ็ดเผ็ด
โอ้เป็นไรเลย
แสบเผ็ดเผ็ด
อ่าพี่น้องเรียบร้อยพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยถาดเป็นไงนึงบ่ มาเด้อเสียบๆตรงกันนะครับเนาะ
ว้ายเผ็ดแก้ว
อ่าพี่น้อง เสียบๆตรงกันเด้อครับเด้อ อ้าวแม่
อ่ะ
กินเลยแม่เนาะ
แม่น
เรียบร้อยได้นี่
พี่น้อง
เอาเอามาพี่น้องมามาเสียบๆน้ำกันมาเนี่ยตำเรียบร้อยเลยเด้อ
มากินน้ำกัน แซ่บๆน้ำกัน วันนี้ตำเล็บมือนาง ยายหลอน Channel เด้อมื้อนี้
เฮ้ย
<laughs>
ใหญ่ใช่
บ่แม่นดังอะไรแยกพวกดอก มันมาซ่าแล้วก็เลยใส่เอาเองเจ้าของซะดอก
อ่าอันนี้แม่นี่หอมเลยนี่มีเกี๊ยบหมูพอดี กินเลยกินเลย
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเป็นตาแซ่บขนาดเด้ตอนเที่ยงๆโอ้ยอากาศเย็นๆเสเวอเสเวอเลย
โอ้มันจะเสียแต่หิวเข่าวะ มันจะพี่น้องเด้อเสียบกัน เกี๊ยบหมูหอมเด้สตอหน่อยแต่เมื่อก่อน
อืมหำ
นี่เลย
สุดยอดคือใบอ่อน
อืม
อุ้ยคะแนวนี่ยาม
เอาหาอาหารอันกินอ่อนๆมาให้ยายเพิ่นพี่น้อง ผักชะอมนะพี่น้องเด้อผักขาเด้อ ลวกมาอย่างดีไหมลวกมาเบิดเลย
อืม
ผักขาพี่น้องขาง่ายนึงกินผักขาบ่เจ้าอันนี้ผักบุ้งเนาะ อืม อืมไว้สดก่อนเนื้อแล้ววะ มีน้ำสดพร้อมเนี่ย
อืม
อืม
ยุ่งข้อหาเนี่ยอยู่
เสียบของแท้เลยบัดนี้เอาเริ่มบัดนี้พี่น้องเด้อ ตำเล็บมือนางของเรา มือแล้วเนาะ อืม
กินแล้วเมื่อรับโชครับลาภพี่น้อง
อืม ไม่กินลาบก้อยป่ะ อืม
พอก่อน อืม เป็นสิเนาะ เมื่ออย่าพี่น้องใช่เหรอ มันท่านใจ
นัวหรือไหม
มันขายไง
อืมต่อ มุมแล้ว นำได้ยังเนาะ รอบนี้ได้ยังเนาะโอ้
นี่ฮะ นี่ไงมันจะเบื่อปาก อืม
อืม
มันเหลือปากพี่น้อง ขอโทษขออภัย
แซ่บครับพี่น้อง ผักบุ้งเนี่ยกินผักบุ้ง อืม เอาขาใหญ่
ยังหาอยู่
กินยังบ่ขา ผักบุ้งลวกพี่น้อง ครับผักขาลวก อืม กินอยู่ตรงหน้า คือแซ่บเนาะ
อืม เขาป้าเพิ่นเลย
อืม
ทางข้างหน้า
อืมกรอบดีฮะ ตีนบางใหญ่หนึ่งใหญ่ พี่น้อง อืมบ่ได้กินดนนะพี่น้องตำเล็บมือนางน้ำมาสู้ยายกิน ลองเบิ่งยายบ่ได้กินจักเทื่อ เคยกินอยู่บ่ ตำเล็บมือนาง
กินจังว่า
อืม ยังก่อน ยอดลันชาแนลบ่
ยายหลอน Channel
เดี๋ยวเปิดจ่องให้ซะหน่อยอืม
เกิดซะหลายยายหลอน Channel เลยเด้
<laughs>
จะว่าอยากแห้งแล้วจนว่ายายหลอน Channel
อืม
บ่ได้ว่าฮ่องป่งยายหลอน Channel เลย
อืม อืมแซ่บละเนาะ
ได้พักเลย อืม ครับ
แซ่บฮะ เนาะ
อืม
อืม นัวดีนะพี่น้อง อืม
ว่าได้ อ๋อ
นัวอยู่บ่
จับกระลุดมือเว้ย ก็คือจับมองแล้ว
<coughs> กรอบดี
จับมันนั่นกะ <laughs> รุดมือ
วะจ้ะ จับเล็บมัน อืมจับนิ้วมันน่ะ อืม ไม่กระดูกเนี่ย
กระดูกน้อยๆ
เออ เอาจะลองสดมันอ่ะ อืม อืม
เผ็ดบ่
พี่น้องสตอ ช่วงไหนสตอล้าขนาดช่วงนั้นเนาะ
อืม
อืม แบบนี้มันเหมือดไหมเนาะ
เจ้ามาเลย บายไปแล้ว อืม
เนี่ย เมื่อตายบ่ไกล
ดูไม่ด้วย
โอ้ ขาบางไง
เออแซ่บขนาดพี่น้อง
อืม
เห็นยังเห็นเห็นยังครับ ได้หาเห็ดเนี่ยหยัง
ไม่ได้แย่ร้อนอ้วนเนาะ
อืม
จะอ้วนอยู่มั้งเจ้า
จังแล้ว
อืม
เท่าแล้วอ้วนอยู่บ่ อืม
น่ากินดำดินเด่นในบริกินกับเขา
อ่า
ได้ห่อเขามานำไปหน่อย
นั่นอยู่ เออขอไผ่ โอ้ยเผ็ดหลาย ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ แห้งแซ่บแห้งเผ็ด เผ็ดแห้งแซ่บ อืม หมกหลายนึงเบิด
เนาะ อืม
กินช้างกับบ่ด้วยกินเสือกับบ่อิ่ม
อืม อืม ไงวะ
อืม น้ำพ่อสิครับ แต่ละตีนจนสิบ่สมปาก
อืม แซ่บเลยครับเนาะ
ปากกระบอกพี่น้อย
อืม
แซ่บหลาย กินใหญ่พอไป
อืมได้
บ่ลมปาก แต่ละตีนก็ได้
ในไรบรมปากมัน
อืม ไว้ เอา แซ่บ
มะขาเนี่ยมันสุดยอดเนี่ยเลย อืม
หลายๆสิบ่ลมปาก ตอนไม่กินผงเลย
อืม ยังได้มีกินเพิ่ง
รับตากินแล้ว
อืม
รับตากินแล้วท่านมีกินผง
ห่วย
มีกินผงรับตากินเนี่ย
อืม
<coughs>
อืมเบิดพี่น้องเลย อืมจริงอ่ะ
อืมค่ะครับ
แซ่บ
เอาพี่น้อง ข้าวเหนียวบ่ได้เอาให้เบิ่ง เพราะว่ามันบ่มีแนวครับ แต่ว่าตบถ่ายก่อน คำ ไก่เผ็ดเนาะ
แซ่บแห้งอ่ะ
อืม ตบถ่ายคือข้าวเหนียว
ดูแซ่บท้อง
ไม่หา มันนี่ตำส้มแซ่บคัก น้องเอ้ย
อืม
ครับครับ
สดน้ำจนเบิดเลย เอาบุระตอน
อืม เอาให้สวยให้เข้าพอแล้ว อืมคักขนาด มันคักขนาด
อืมที่ได้ไป
เลิศ
เมื่อ อืมข้ามมันได้พี่น้อง
ใช้เจ็บก่อน
อืม
จังครับครับ จังเขาดอก
อย่างตับ
เบิดเจ็ดเลย
อืมผักให้มันเอา อิ่ม เบิด
แม่น
<laughs> กินสั่งก็บ่เหลือ กินเสือก็บ่อิ่ม
มันชอบกับบ่อิ่ม
<coughs> อ้าวครับ คลิปนี้นะครับเอาซ้ำในก่อนพี่น้องเนาะก็ได้ ตำเล็บมะนางใส่สตอพี่น้องแซ่บของแท้นะครับเด้อกินข้าวอยู่ทงไฮ่ทงนานะครับเนาะนะครับก็ยายหลอนนะครับยายหล๋อน Channel <laughs> ยายหล๋อน Channel เอาก็ จะได้ก็ขอบคุณพี่น้องทุกทุกคนที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่องฮ่องป่ง Channel ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจและก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับท่านใดบ่ได้คอมเมนต์ก็ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อที่เขามารับชมเนาะครับเนาะ อ่า อ่าจะได้ก็ ผิดพลาดประการใดนะครับหรือว่ากินบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยพี่น้องนำนะครับเพราะว่ามันแสบนะ
แม่น
<laughs> เอาครับคลิปนี้นะครับเอาซ้ำนี่ก่อนเดี๋ยวพอคลิปหน้านะครับเนาะสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ